สวัสดีค่ะ บัดนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า นางสาวรัชนีกรเมฆฉาย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชา พระไพรีพินาศ พระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทลามาโนทานิ ปารมิหิจาทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา คำแปลคำบูชาพระไพรีพินาศ โดยพระมหานายก ฉลอง ชลิตกิจโจ สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงเสด็จดับขันธปรินิพพานมาช้านานแล้ว แต่ก็ยังทรงปรากฏดำรงอยู่ในบัดนี้ โดยพระคุณและพระบารมีทั้งหลาย ข้าพระพุทธเจ้าถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต บูชาอยู่ซึ่งพระรัตนตรัย ขอประพฤติธรรมโดยสวัสดีเทอญ บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุ สัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนะคหเน เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา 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 บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสลีลาจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนตยวหังสัมมาสโม สลิตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวสัพพวันตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเท เอกังวินาตถิตเรสะมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลพนิยัง เกสันจิสุถุวิชิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาทธานัง ปุญญาธิกา นามสมุตตมะปุณภูมัง ทุกขาปมุจจนามุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยขัง สัมมากิเลสมะละโสธานาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสลอุปะเสวนิยัง ปาเนหิจาปิ สรณังคมะนิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รตินทิวังขณะเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะสุขเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณโพโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส โยจักขุมาโมหัมมลาปกโถ สามังวพุทโธสุขโตมุตโต มารัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิลสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทลัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนา สุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิลสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตเสวะเตมิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทสะ รัตนัตยสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมการัปปะภาเวนะ วิคัจฉันตุปัทวา นะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา